สวัสดีค่ะ เพชรปปรานาเปนะคะ ตอนนี้เพชรชี่อยู่ที่ร้าน Book and Bed นะคะ หลังจากที่ทำงานช่วยคุณแม่มาอย่างเหน็ดเหนื่อยนะคะ ก็อยากจะทานสปาเกตตี้มากก็เลยมาที่ร้านนี้นะคะ แล้วก็คิดถึงทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มีเรื่องเล่าเรื่องเมาเยอะเลยแหละค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูหน้าตาอาหารกันก่อนเนาะ นี่ สปาเกตตี้เคอรี่นะคะซีฟู้ดนะ เป็นสปาเกตตี้เขียวหวานนะคะ แล้วก็ผสมใส่เป็นซีฟู้ดนะ เป็นปลาหมึกเป็นกุ้งเนาะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ได้รับข้อมูลจากน้องโอตี้ว่าอีโอตี้ฝีปากไรตะก้อนะคะ ได้บอกว่าอีเพชชี่กูด่ากับมึงเมื่อคืนจนถึงเช้าอ่ะกูโชคดีมากเลยเมื่อเช้ากูเก็บเงินได้1,000อุ้ยแล้วมันก็บอกว่ามันทำบุญลงศพให้เพชชี่ไป20 บาทด้วยนะคะเลิศอ่ะ ก็ขอให้มึงมีความสุขกับเงิน 1,000 ของมึงแล้วกันเนาะ อยู่ต่อชีวิตให้ได้หลายๆวันล่ะ นี่ไม่ได้ดูถูกนะแต่สมเพช แล้วมึงรู้ไหมว่ากูได้อะไรบ้างกูทะเลาะกับมึงอ่ะ คอนแทคเลนส์ยี่ห้อดีมคัลเลอร์วันนะคะ ได้จ้างน้องเพชรรีวิวสินค้านะคะ 7,000 บาทค่ะโอตี้ 7,000 นะลูก แต่คงจะไม่ทำบุญให้โอตี้ว่าโอตี้คงไม่ได้รับส่วนบุญนั้นหรอกเนาะเพราะโอตี้อยู่ในนรก โอเคไหมคะ อร่อย ปลดบล็อก Facebook ให้แล้วนะ เข้ามาสารแหน่ได้นะคะโอตี้หรือจะโพสอะไรประชดประชันจะกัดจิกดิฉันก็ได้นะคะ ตามสบายเลยค่ะ นี่มันฝากขอบคุณเพชรชี่มาด้วยนะว่า ขอบคุณนะที่ด่ากูทำให้กูดัง ดังไปเลยค่ะ ขอให้โอตี้ดังๆนะคะ แต่กว่าที่มึงจะดังอ่ะ กูคงไปไกลกว่ามึงหลายขุมแล้วแหละอีโอตี้ ต่างหูสวยไหมคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ จากร้านชังเดเรียนะคะ เข้าไปดูได้ใน Instagram เนาะ ใครสนใจอยากได้ต่างหูชิคๆออกงานนะคะ งานสะพรึงก็เข้าไปดูได้ใน Instagram เลยนะ อร่อย แล้วเนี่ยไม่เข้าใจว่าโอตี้อ่ะ จะเป็นขี้ข้าของอีแนททำไมอ่ะ อีแนทเป็นแม่โอตี้เหรอคะ โอตี้ถึงต้องแบบ ลงคลิปแนทให้เวลาแนทกัดเพชรชี่ โอตี้ก็ต้องทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อม ลงคลิปให้แบบเก๋ๆอ่ะ โอตี้นี่เป็นขี้ข้าที่เลอค่าจริงๆเนาะ อย่าเกลียดเพชรชี่นะคะ ดูคลิปนี้ก็แค่ดูกันไปขำๆ ก็คือ บางทีการที่เราได้บำบัดพวกคนป่วยทางจิตเนี่ย อาจจะผิดวิธีทางการแพทย์ไปนิดนึง แต่เพชรชี่ก็มีความรู้สึกว่าเพชรชี่ได้บุญนะคะ ที่ได้ช่วยเหลือคนพวกนี้ ถ้าวันหนึ่งเขากลับตัวกลับใจได้อะเพชรชี่คิดว่าเพชรชี่คงจะเป็น ตัวแม่ทางการบุญนะคะที่ได้ช่วยเหลือน้องโอตี้กับน้องแนตตี้นะคะอ๋อแล้วน้องแนทเนี่ยบอกว่า ต่างคนต่างอยู่นะคะ พูดตอนไหนคะว่าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างอยู่ก็จริงนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าในกระแส Facebook ของมึงกับเพื่อนมึงเนี่ยจะพูดถึงกูตลอดเวลาเลยนะคะต่างคนต่างอยู่เนาะสำหรับฉันนะคะโอตี้นี่ไม่ได้มีบทบาทในชีวิตเพชรเลยนะคะแต่แนทป่าตองเนี่ยสิ มันเป็นคู่มวยที่สูสีกับเพชรชี่มากเลยนะคะได้ข่าวว่าไปเป็นขี้ข้าอยู่ร้านทำผมนี่ร้านคอเทคที่บิ๊กซีพระราม2หรอ อ๋อถ้าแฟนคลับคนไหนไปทำผมร้านนี้ก็ช่วยตบอีเพชรอีแนตตี้ฝากเพชรชี่ด้วยนะคะอยากตบมันมานานมากเลยอีเนี่ย ดูร้ายไหมคลิปนี้ <laughs> ชิมต่อดีกว่า ฝากคอนแทคเลนส์สวยๆด้วยนะคะจาก Dream Color One นะคะร้านพี่ม่อนเนาะ Instagram ชื่อว่าม่อน Dream Color One นะคะเข้าไปดูได้เลยใน Instagram เพชชี่นะมีหลากสีหลายลายเลยค่ะถ้าเป็นเรื่องของคอนแทคเลนส์เนี่ยนะคะอยากจะบอกว่า Dream Color One นุ่มมากๆใส่แล้วสบายตานะฝากไปด้วยนะคะ ดูชวนชิมจะไม่อร่อยละเพราะว่าพูดถึงอีสัมภเวสีสองตัวนั้นนะ โอเคค่ะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แคร์ไปหาสปาเกตตี้เคอรี่มากินกันนะคะบ๊ายบายนะคะ ไฟได้นะจ๊ะ